อันนี้รังเก่าครับผม ร้างไปแล้วนะครับเกาะบนต้นมะม่วง หัวน้ำ ดูแล้วใหญ่อยู่นะ ถึงรังจะขนาดนี้มันน่าจะหดลงมาครับพี่น้องถ้าเป็นรังปกติน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ เป็นรังตัวผู้อยู่ข้างล่างด้วย โอเคไปดูรังที่ยังอยู่ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ต่อจากคลิปไปกู้เบ็ด เมื่อสักครู่นะครับก็ไม่ได้เอาเบ็ดมา เดี๋ยวกะว่าพรุ่งนี้หาเหยื่อได้เดี๋ยวจะไปใส่ต่อ นะครับผม ก็ได้ปลาไหลมีเกล็ดมาตัวหนึ่งนะครับส่วนตอนไปใส่ก็ได้มาได้ ปลาช่อนมาตัวหนึ่ง ถือว่าหมานอยู่ปลาช่อนติดรอบ ขี้กระตือก <laughs> อ้าว หางพึ่งหางมิมหาย ทำไงแล้ววะ ผมจำไม่ได้แล้วอยู่รังไหน เดี๋ยวขอเดินดูก่อน ยังไม่มีใครเอาไปหรอก โอ้นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วครับผมเจอแล้วครับผมนี่อยู่นี่ นี่ครับผมไม่ได้เอากระบอกลงควันมานะครับ เอานี่แทนครับต้นมันเสียบกับ มะพร้าวนะครับผม นี่ ขึ้นง่ายอยู่ ไม่มีมดแดง นะฮะ หัวน้ำใหญ่อยู่ ลุย ลุยลุยลุย ขวัญไปกินก่อน น้ำหวานมีไหมรังโอ้รังใหม่ครับผม โอ้น้ำหวานเต็มครับ น้ำหวานเต็มเลยโอ้โหรังสวยพี่น้อง กระเป๋าข้างล่าง บ้าเอ้ยคมไข่หล่น โอ้น้ำเต็มครับ อ้าวโห ฝนตกทุกวันน้ำสวยเฉยเลย โอ้ สุดยอด โคตรหายากอะพี่น้องโคตรหายากเลย ดูครับน้ำหวานเต็มฝนตกทุกวันครับ น้ำหวานเต็ม พระทูแต่ดูจากสภาพคือเกสรมันเยอะแต่ที่อื่นเกสรก็เยอะนะพี่น้อง เป็นบางรังแต่รังใหม่ด้วยบางรังรังใหม่ก็ยังไม่เต็มขนาดนี้นะ หนักตึ้งอ่ะ ก็เหมือนเดิมครับเอาตั้งใจเอาไปให้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้ พิชาติครับเพราะผมมีเยอะแล้วนะครับ มีน้ำผึ้งอีก10 ขวดแล้วก็ยังไม่คั้นอีก คาดว่าปีนี้นี่คือมีน้ำผึ้งกินทั้งปีครับผม โอเค โอ้ยสุดยอดใครที่สนใจน้ำผึ้งก็สั่งได้ครับผมของแท้ไม่มีผสมครับ แท้ 100% เดี๋ยวเขย่าก่อน หนักปิดตาสวยมาก โอ้ยสวยจริงๆพี่น้อง โอ้ยสุดยอดจ้อยกันหน่อย ตัวผู้ตัวผู้ จะล่อจมูกผมอีกแล้ว ช่วงนี้ระแวงเหลือเกิน เอ้ยหาย ให้ลมตัวก่อน <laughs> โดนต่อยเมื่อวานร้องไห้เลย ต่อยตรงไหนไม่ต่อยต่อยจมูกนะพี่น้อง โอ้ต่อยจุดอ่อน ไป โอเค อ่ะคลิปสั้นๆพี่น้องไม่ยาวไม่อะไรมากนะครับผม เป็น ไปดูเพลินๆนะครับผม โอ้โห แผลยังไม่หายดีเลย มดกัดแผล เจ็บครับ อ่ะโอเคครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับใครที่กดติดตามก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดไปทุย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมครับเวลาลงคลิปจะได้รับชมเป็นคนแรกเลยโอเคครับผมเจอคลิปหน้าโอ้ผมลืม นิ้วจิ้มหูน้ำหวาน ดีไม่แตกผมลืมนะครับผมลืมโอ้โหใครดูคลิปนี้จบนะครับต้องได้ความรู้บ้างแหละ ผมจะสอนภาษาเขมรวันละคำครับ วันนี้ผมจะสอนคำว่า ขมุม ขมุมแปลว่าผึ้งครับ ผึ้งในที่นี้นี่คือเป็นได้ทั้งมิ้มแล้วก็ผึ้งหลวงนะครับผม ก็จะพูดอันนี้ก็คือขมุมก็คือแปลว่าผึ้งส่วนว่าจะแยกผึ้งหลวงแล้วผึ้งมิ้มก็คือใช้คำว่าใช้คำศัพท์ ใช้กริยาเพิ่มก็คือคำว่าทมนะครับถ้าขมุมทมแปลว่าผึ้งหลวง นะครับ ทมแปลว่าใหญ่ ขมุมแปลว่าผึ้ง ขมุมตุ้ยแปลว่ามิ้มนะครับผมคือเข้าใจง่ายๆคือตุ้ยกับทมก็แปลว่า ตุ้ยกับเล็กตุ้ย ต่อเต่าตุ้ย สระอูยอยักษ์ตุ้ย ครับ เล็กแปลว่าเล็กนะครับทม สระโอ ทอฐานบอใบไม้บอมานะครับทมทม เอ้ยทอฐานไม่เอกมอมานะครับทม นะครับ ใช่นะไม่ผมไม่ใช่ผอพึ่งทอถุงหรอกทอถุงก็ได้ แล้วแต่อันนี้นะ <laughs> ก็ประมาณนั้นก็แปลว่าผึ้งเล็กนะครับผม สรุปแล้วก็คือขมุมแปลว่าผึ้งนะฮะเขมรมะละคำนะพี่น้องผมลืมเลยผมก็ลืมตลอดเลย พอลงคลิปปุ๊บก็นึกได้วันนี้นึกออกเดี๋ยวผมจะลงให้ทุกวันครับเขมรมะละคำนะครับวันนี้เสนอคำว่าขมุม <laughs> โอเคครับผมหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับโอเคครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ